สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋า มาแล้วจ้า วันนี้นะคะมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 มาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมเราก็จะมาดูผลของวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะคะ อันนี้เป็นชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ มาเรามาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋า ผลออกนะคะ พี่น้องจ๋า 691 861 นะคะ พี่น้องจ๋า ล่างออก 17 เนาะ 61 61 น้องวึงก็เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าบนนะคะ ส่วนล่างก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋ามีแต่ 70 74 เนาะ วันนี้ งวดของวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ก็เข้าไปที่ 61 นะคะ เข้าบนนะคะ พี่น้องจ๋า มาตามต่อกันของวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมเนาะ ก่อนจะไปชมก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีสติในการรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า เป็น นำแนวทางมาแบ่งปันนะคะ ชอบตัวไหนก็ค่อยว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า เผื่อชอบตรงกันเนาะ มาดู3ตัวกันนะคะ พี่น้องจ๋า3ตัวนะคะ น้องหวิงก็จะมี3ตัวแล้วก็2ตัวให้นะคะ3ตัวก็จะมี 015 หรือใครจะตัดเล่นก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า 7 0 5 7 8 9 นะคะ อันนี้คือ3ตัวนะคะ มาดูชุด2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า มี 02 05 15 23 24 29 นะคะ อาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ เผื่อชอบตรงกันนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ อันนี้ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 80 19 93 85 นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ เผื่อชอบเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงชอบส่วนตัวแล้วก็คือ 05 15 89 นะคะ พี่น้องจ๋า ตามที่น้องหวึงให้เป็น3ตัวเนาะ แนวทางรัฐบาลงวดวันที่1กรกฎาคม 2564 นะคะ 3ตัวตรงโต๊ดน้องหวึงก็ชอบ 015 705 789 นะคะ ส่วน2ตัวบนล่างก็มี 02 05 15 23 24 29 43 45 89 นะคะ ชุดกันจะมี 80 19 93 85 นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยว ชุดโค้งสุดท้าย เดี๋ยวน้องหวึงจะลงให้ อีก ใกล้ๆวันนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายจะมี6คู่เนาะ ก็เข้าไปที่61เหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ลงไปแค่ ชุดนี้ก่อนนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายใกล้ๆวันตัดเพียง6คู่นะคะ พี่น้องจ๋า เหลือเพียง6คู่เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋ารวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ